สวัสดีพี่น้องกล้วยหอมกำลังงามครับชำไว้ สิเอาไปลงสวน แต่ว่าหน่อแต่ละหน่อมันก็ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆสวยงามตามท้องเรื่อง กล้วยหอมทองปทุม สุดยอดพี่น้อง สิไปลงสวนพุ่นละ คลองสิบหนองเสือพุ่นละ งามๆเลย ชำไว้ก่อน ให้มันรากแข็งแรง ให้มันติดกันอีกจักหน่อยจั่งสิเอาไป สบายดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อส่ำนี้ก่อนเด้อไปก่อนบ๊ายบายครับ ต้นกล้วยหอมทอง หอมทองปทุม มาจากสองสวน สิไปลงสวนเจ้าของไว้ ไปละครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ ช่อง YouTube อีสานพลัดถิ่น สืบสานตำนานอีสาน กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย